ตัวเดียวจริงนะ
มีแค่หมู <laughs> แต่ครั้งเนี้ยนะข้าตั้งใจเตรียมมาให้ท่านหมูมงคลรังนกโสมคนคุณประโยชน์ของมันก็คือทำให้ไตและก็เส้นเอ็นแข็งแรง
ไปซะ
คือหมายความว่าคุณประโยชน์ของมันก็คือบำรุงความงาม
ถ้าหากว่าเจ้าพูดอีกข้าจะฉีกปากเจ้า
แถมบำรุงเลือดลม
จะไปหรือไม่ไปจะไปไหมฮะจะไปไม่ไปไปไหม
จะยังไงก็แล้วแต่กินหมูนี่เข้าไปแล้วมันมีประโยชน์รับรองได้เลยนะ
ไปเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าไม่ไปข้าจะตัดหัวเจ้าเดี๋ยวนี้ละ
จะว้าว
ยังไม่ไปอีกเหรอ
มันบำรุงจริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าไม่เอาแล้วกลัว
ไป เฮ้ย มองอะไรอยู่เล่ายกออกไปสิ
ขอรับ ขอรับ เร็วตัวเองนะเร็วเขาจะเร็วอยู่แล้ว
พี่ชายกลับมาแล้วเหรอ
ไว้ค่อยคุยกันตอนนี้ข้ามีเรื่องด่วนต้องออกไปนอกวัง
อ๋อจะไปไหนเหรอ
กลับไปชุนถัง
อ๋อ
ภรรยาจ๋าดีขึ้นหรือยังจ๊ะ ข้ารู้นะว่าเจ้าเป็นห่วงศิษย์พี่หลิวของเจ้าใช่ปะ
มีข่าวของเขาบ้างไหม
ไม่มีอ่ะ
พี่ชายบอกพวกเรามาเถอะ
พี่ชงพี่ชายอะไรกัน ลืมแล้วเหรอว่าต้องเรียกเขาว่ายังไงอ่ะ
ได้พี่ชายจ๋า
นั่นละ
บอกพวกเรามาเถอะ
ข้าส่งคนไปสืบข่าวแล้วถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ข้าต้องหาเขาเจอแน่นอน
จริงนะ ขอบคุณพี่ชาย
อยู่กันดีๆล่ะข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ
อืม
เมื่อครู่เขาพูดอะไรกับเจ้า
เขาบอกว่าเขาไปสืบข่าวมาแล้วหากหาศิษย์พี่หลิวพบจะพากลับมาอย่างแน่นอน
ทำไมยังไม่ถึงสักที นี่เจ้าแน่ใจนะว่าบอกหัวหน้าเหวยแล้ว
บอกเขาแล้วข้าส่งให้กับมือเลยจะผิดได้ยังไงจริงๆเลย อ่ะ
ส่งให้กับมือเหรอจะส่งอะไรให้เขา
คนขนาดนั้นเขาพูดไม่ได้อยู่แล้วเขาก็อ่านไม่ออกอีกเขาก็เลยวาดรูป เอ๊ะ เขาคงไม่ใช่ว่าดูภาพไม่ออกหรอกนะ
เจ้าสิดูไม่ออก
โอ้
หัวหน้าเหวย
โอ้โหหน้าเหวย
เจ้าว่าคนขี่ม้า ก็หมายถึงให้ข้ามาทันทีกำลังรีบกลับหมู่บ้านก็เท่ากับว่ากลับมาที่นี่ ในมือถือน้ำตาลพอเอามารวมกันก็ได้ความว่าให้กลับมาที่ชุนถังในทันทีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 
ถ้าพี่ทั้งหลายเรียกศิษย์น้องมาเร่งด่วนขนาดนี้มีเรื่องอะไรกันแน่
อ๋อหัวหน้าเหวย นี่คือบัตรเชิญที่มอบให้ท่าน
เฮ้ยตัวหนังสือแปลกๆอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก
หัวหน้าเหวย ต้องพลิกด้านนี้
เอ้าตีลังกาหรอกเหรอ เฮ้ย นี่จะหมายความว่าไงอะ ฮะ การเปิดบัตรเชิญของยุทธภพน่ะมีกฎเกณฑ์นะ พอได้รับบัตรเชิญมาก่อนอื่นต้องตรวจให้ละเอียดว่ามีอาวุธลับหรือเปล่าหากมีอาวุธลับแล้วก็นั่นแสดงว่าเป็นเพื่อนถ้าหากไม่มีก็อย่าเปิดออกง่ายๆเด็ดขาดดีไม่ดีศัตรูอาจจะใส่ยาพิษไว้ตรงนี้ก็ได้เข้าใจหรือยังทำไมจะโง่อย่างเงี้ย
โอ้โหหัวหน้าเหวยช่างปราดเปรื่อง
ตุ้ม
ว่าจังไง
ถ้ามีระเบิดทำไงอะแต่วางใจเถอะข้าตรวจดูแล้วปลอดภัยดีเอางี้นะอ่านให้ข้าฟังหน่อยข้าเหนื่อย
อ๋อ มู่เจี้ยนเซิงจากจวนอ๋องมู่เชิญพวกเราไปกินมื้อเย็น
มู่เจี้ยนเซิงเหรอพี่ชายท่านหญิงน้อยไม่ใช่เหรอเขารู้แล้วเหรอว่าเราเอาท่านหญิงน้อยไปซ่อนไว้กับข้าเน่ะคงไม่คิดจะมาแลกตัวนางกับพี่สีหรอกนะ
ใช่ ไม่เป็นไปไม่ได้เรื่องที่เอาท่านหญิงน้อยไปซ่อนไว้ในวังมีแต่พวกเราไม่กี่คนที่รู้เขาไม่มีทางรู้แน่
แล้วทำไมเขาถึงเชิญพวกเราไปกินข้าวล่ะเนี่ย
เรื่องนี้ คือ เอาอย่างนี้ ทางที่ดีที่สุดพวกเราต้องคิดให้ดีก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ เขาส่งมาเชิญแล้วถ้าหากว่าไม่ไป ก็เท่ากับว่าเราใจฟอ จะทำให้ชื่อเสียงของพรรคฟ้าดินเสียหายแต่ว่า ถ้าหากว่าไปข้าก็กลัวอีกว่า
ไม่ว่าจะเรียกไปกินอาหารหรือประชุมก็ดี ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะมีความคิดอะไรก็ได้
แล้วพอแล้วเขาว่าพวกเราให้หัวหน้าไว้เป็นคนตัดสินใจดีกว่านะ ใช่แล้ว
ให้ข้าตัดสิน